สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Studying English Worksheet นะคะ จะมาไลฟ์ให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับของการใช้ Past Simple นะคะ Past Simple ตัวนี้นะคะ พูดถึง past นะคะ past คืออดีต simple คือธรรมดา ก็คือใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดในอดีตนะคะ เกิดปกติธรรมดาเลยค่ะ เกิดแล้วจบแล้วในอดีตนะคะ เหมือนเราก็ย้อนกลับไปพูดเฉยๆว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างเกิดขึ้นในอดีตนะคะ และจะต้องมีการใช้หรือว่าระบุคำบอกเวลาให้ชัดเจนในแต่ละสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นๆนะคะ Time words หลักๆ หรือว่าคำบอกเวลาหลักๆของ simple past หรือ past simple นะคะ หลักๆเลยจะมีอยู่ 3 ตัวคือ yesterday, last แล้วก็ ago นะคะ 3 ตัวนี้ที่เป็นตัวหลักๆนะคะ Yesterday ที่แปลว่าเมื่อวานนะคะ สามารถใส่ช่วงของวันเพิ่มเติมได้ค่ะ อย่างเช่น yesterday morning, yesterday afternoon หรือ yesterday evening ก็ได้นะคะ เมื่อวานตอนเช้า เมื่อวานตอนบ่าย หรือว่าเมื่อวานตอนเย็นก็ได้นะคะ ตัวที่ 2 ค่ะคือ last นะคะ ที่แปลว่าที่แล้ว จะเริ่มจาก last night ก็คือคืนที่แล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Studying English Worksheet นะคะ จะมาไลฟ์ให้ความรู้ในเรื่องของการใช้ Past Simple นะคะPast ตัวนี้นะคะจะแปลว่าอดีตนะคะ ส่วน simple ก็คือธรรมดานะคะ ก็คือตัวนี้จะใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดในอดีตธรรมดานะคะ แล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดแล้วจบแล้วนะคะ เหมือนย้อนกลับไปพูดเฉยๆว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ และก็จะมีการระบุเวลาของเหตุการณ์นั้นๆไว้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าเกิดตอนไหนบ้างนะคะคำบอกเวลาหรือ time words นะคะ หลักๆจะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันก็คือมี yesterday มี last แล้วก็มี ago นะคะ ที่สื่อถึงความเป็นอดีตนะคะ ตัวแรกค่ะ yesterday ที่แปลว่าเมื่อวานนะคะสามารถใช้บอกช่วงของวันต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น yesterday morning เมื่อวานตอนเช้า yesterday afternoon เมื่อวานตอนบ่าย หรือ yesterday evening นะคะ ที่แปลว่าเมื่อวานตอนเย็น หรือตัวที่ 2 ค่ะ last ที่แปลว่าที่แล้วนะคะ จะเริ่มจาก last night เมื่อคืนนี้หรือคืนที่แล้ว last week สัปดาห์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้วหรือ last year นะคะ ปีที่แล้ว หรือใช้กับวันต่างๆของสัปดาห์ก็ได้ค่ะ last Sunday วันจันทร์วันอาทิตย์ที่แล้ว last Monday วันจันทร์ที่แล้วนะคะ หรือใช้กับฤดูต่างๆก็ได้ค่ะ เช่น last summer ฤดูร้อนที่แล้ว last winter ฤดูหนาวที่แล้ว หรือเป็นเดือนต่างๆก็ได้อย่างเช่น last January มกราคมที่แล้วก็ได้นะคะ ตัวที่ 3 ค่ะคือ ago ค่ะ ago ตัวนี้แปลว่าที่แล้วเหมือนกันแต่เราจะใส่ช่วงเวลาเข้าไปด้านหน้านะคะว่ามันเกิดมานานแค่ไหนแล้วกับเหตุการณ์นี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่วินาทีได้เลยนะคะ วินาที นาที ชั่วโมง วัน เดือน ปี ไล่ไปได้เลยนะคะ ใส่จำนวนเข้าไปด้านหน้าก่อนค่ะ ตามด้วยพวกวินาที นาที ชั่วโมง วัน เดือน ปีได้เลยนะคะ อย่างเช่น 10 minutes ago ก็จะแปลว่า 10 นาทีที่แล้ว 2 days ago นะคะ 2 วันที่แล้วนะคะ เป็นต้น หรือเราจะใส่ in ตามด้วยปีก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นปีที่เกิดในอดีตนะคะ อย่างเช่น in 1880 ก็คือในปี 1880 นะคะ ใส่ in ตามด้วยปีนะคะ เดี๋ยวต่อไปไปดูโครงสร้างประโยคกันค่ะ อันนี้จะเป็นโครงสร้างหรือว่าการสร้างประโยคของ Past Simple นะคะ เริ่มจากประโยคบอกเล่าก่อนค่ะ ประโยคบอกเล่านะคะ จะขึ้นต้นด้วยประธานก่อนนะคะ แล้วตามด้วยกริยาช่องที่ 2 หรือเป็น simple past form นะคะ เป็น verb ที่อยู่ในรูปอดีตนะคะ ซึ่งกริยาที่อยู่ในรูปอดีตนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันก็คือ 1 เป็นกริยาที่เปลี่ยนรูปหรือจะเรียกว่าเป็น irregular verb นะคะ เปลี่ยนรูปหรือคงรูปก็ได้ก็คือเป็นกริยาที่ไม่ปกตินะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็น go went gone break broke broken นะคะ กับตัวที่ 2 จะเป็นกริยาที่เติม ed อันนี้เวลาเติม ed จะต้องเป็นไปตามกฎของการเติม ed ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีการสอนการเติม ed ท้ายๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ I ate an omelette yesterday อันนี้ ate นะคะ จะเป็นกริยาที่เปลี่ยนรูปมาจากคำว่า eat ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นกริยาช่องที่ 2 ไป เป็นคำว่า eat เปลี่ยนเป็น ate นะคะ ต่อไปประโยคปฏิเสธค่ะ ใช้ประธานขึ้นต้นก่อนเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เวลาเราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะใช้กริยาช่วยก็คือ did เข้ามานะคะ did ตรงนี้จะเป็นกริยาช่วยที่เราจะใช้ในประโยคปฏิเสธและคำถามนะคะคำถามทั้งสองแบบนะคะ ทั้งแบบ yes no แล้วก็แบบ WH นะคะ ก็ปฏิเสธใส่ not เข้าไปด้วยนะคะ เป็น did not นะคะ ตามด้วย verb ปกติ หรือเราจะย่อจาก did not เป็น didn't ก็ได้นะคะ เป็นตัวย่อของ did not เป็น didn't ก็ได้ แล้วก็ตามด้วยกริยาปกติก็คือจากที่เราใช้ในประโยคบอกเล่าที่เป็น verb ช่องที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนกลับเป็น verb ปกตินะคะ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนรูปหรือไม่มีการเติม ed นะคะ เป็นกริยาในรูปแบบปกติไปนะคะ อย่างเช่น Anna อ่ะเราใส่ did เข้าไปเลยเป็น did not หรือย่อเป็น didn't ก็ได้นะคะ เมื่อกี้จาก ate อ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนกลับเป็น eats ปกตินะคะ apples ต่อไปประโยคคำถามค่ะ อันนี้จะเป็นคำถามแบบ yes กับ no นะคะคำถามแบบ yes กับ no เราจะใช้ did ขึ้นก่อนค่ะ ตามด้วย subject did ตรงนี้ใช้ได้กับประธานทุกตัวเลยนะคะ ไม่ว่าประธานตัวไหนก็ตามแต่เราใช้ did ได้หมดเลย ตามด้วย subject ค่ะ ประธาน แล้วก็ตามด้วยกริยาปกติเหมือนเดิมค่ะ มี did แล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ verb ช่องที่2นะคะ จะเป็น verb ปกตินะคะ เสร็จแล้วการตอบก็จะตอบได้ 2 แบบค่ะ เป็น yes subject ตามด้วย did หรือ no subject ตามด้วย did not หรือย่อเป็น didn't นะคะ อันนี้จะเป็นการตอบแบบ short answer นะคะ จะเป็นการตอบแบบสั้นๆนะคะ เช่นอ่ะ did you drink อ่ะ เราจะใช้ verb ปกตินะคะ Did you drink milk this morning? อ่ะ คุณดื่มนมเมื่อเช้านี้ใช่ไหม การจะใช้พวก did นะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าบางทีความหมายมันสามารถสื่อถึง present ก็ได้ past ก็ได้ future ก็ได้ จะมี this morning, this afternoon หรือ this evening นะคะ ความหมายมันสามารถสื่อได้ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่พูดอะค่ะ เราสื่อถึงตอนไหน อย่างเช่นสมมติตอนนี้คือตอนบ่าย ถ้าเกิดเราพูดถึงตอนบ่าย this afternoon ก็จะเป็นปัจจุบัน this morning จะกลายเป็นอดีต ส่วน this evening จะกลายเป็นอนาคต เวลาใช้ตรงนี้ก็ระวังการใช้นิดนึงนะคะอย่างตัวนี้มันผ่านมาแล้วเนาะ ตอนเช้าเป็นอดีตไปแล้วเป็น this morning เมื่อเช้านี้เมื่อเช้านี้คุณดื่มนมใช่ไหม ใช่ก็ yes I did ถ้าไม่ก็ no I didn't ตรงนี้เวลาตอบนะคะหลัง yes กับ no จะมีคอมมาหลังคอมมาจะใช้ประธานตามด้วย did หรือประธานตามด้วย did not ทีนี้หลังคอมมาตรงนี้ที่เราเห็นตัว I เป็นพิมพ์ใหญ่จะเป็นเฉพาะตัว I ตัวเดียวนะคะ เนื่องจาก I ตัวเดียวอยู่ตรงไหนก็เป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ถ้าเกิดเป็นประธานตัวอื่นเราจะไม่ได้ใช้พิมพ์ใหญ่นะคะ หลังคอมมานะ จะเป็นพิมพ์เล็กปกตินะคะ ต่อไปค่ะคำถามแบบ WH ค่ะ ก็จะเป็น WH word ทั่วไปที่เป็น what where when why อันนี้แล้วแต่เลือกถามได้เลย ใส่ did เหมือนเดิมค่ะ เนื่องจากเป็นประโยคคำถามนะคะ ตามด้วยประธานแล้วก็กริยาเป็นกริยารูปปกติเหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนรูป เป็นรูปปกตินะคะ ไม่เติม ed เวลาตอบก็จะเป็นเหมือนประโยคบอกเล่าค่ะ เป็นประธานตามด้วยคำกริยาช่องที่2นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมว่าคำถามตรงนี้เขาถามเกี่ยวกับอะไร สถานที่เวลาหรืออะไรนะคะ เช่น What did you eat yesterday? อ่ะ เมื่อวานนี้คุณกินอะไร ถาม you ตอบ I นะคะ ใช้ verb 2 I ate two sandwiches อ่ะ ฉันกินแซนด์วิชไป 2 ชิ้น อ่ะ อันนี้จะเป็นโน้ตเพิ่มเติมให้นะคะว่าเวลาเป็นปฏิเสธคำถามเราจะใช้ did เข้ามาช่วยนะคะ และ did สามารถใช้ได้กับประธานทุกตัว แล้วก็ did not จะย่อเป็น didn't หรือเป็น didn't ก็ได้นะคะ ส่วนกริยาในช่องที่ 2 นะคะ ก็จะมี 2 แบบคือเป็นแบบ irregular verb นะคะ แบบเปลี่ยนรูปหรือคงรูปนะคะ อย่างเช่น eat เป็น ate นะคะ eat ate eaten หรือแบบที่ 2 เป็นแบบ regular verb นะคะ เป็นแบบเติม ed นะคะ เช่น watch เติม ed เข้าไปออกเสียงเป็น watched นะคะ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างต่อค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหลักการเติม ed ท้ายกริยานะคะ ซึ่งต้องเป็นไปตามกฎ จะบอกก่อนว่ากริยาส่วนมากที่เราเจอที่เป็นรูปอดีตนะคะ มักจะเติม ed ส่วนกริยาที่เปลี่ยนรูปจะมีน้อยกว่ามีแค่ 10-20% เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลักการเติม ed จึงสำคัญนะคะ อ่ะ ข้อ 1 เลยค่ะ กริยาที่มี 1 พยางค์นะคะ พยางค์เดียวนะคะ และมี 1 สระ 1 ตัวสะกดนะคะ เน้นว่ามีสระตัวเดียวและตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ให้เติมตัวสะกดซ้ำเข้าไปอีก 1 ตัวก่อน ก็คือดูจากตัวสะกดของเขานะคะ เติมซ้ำเข้าไปอีก 1 ตัวนะคะ แล้วค่อยเติม ed อย่างเช่นคำว่า stop stop คำนี้ไม่ได้ออกเสียง 2 พยางค์นะคะ เนื่องจาก stop ออกเสียงแค่ครึ่งเดียวไม่นับเป็น 2 พยางค์นะคะ มันจะมีอักษรควบกล้ำที่เป็นไม่ได้ออกเป็นเขาเรียกว่ามันออกแค่ครึ่งเสียงออกเสียงแค่นั้นเองมันจะไม่นับเป็น 2 พยางค์จะมี st sp xk xc xm xn sw sq u S L อ่ะ พวกนี้มันจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งควบกล้ำนะคะ ซึ่งตัว S ไม่ได้ออกเต็มเสียงนะคะ จะไม่นับเป็น2พยางค์นะคะ จะออกเสียงเป็นแค่เสียงเดียวเป็น stop นะคะ ทีนี้มีตัว O เป็น1สระ1ตัวสะกดนะคะ มี O เป็น1สระ แล้วก็มีตัว T เอ้ยตัว P เป็นตัวสะกดตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติมตัว P ซ้ำเข้าไปอีก1ตัวก่อนแล้วค่อยเติม ed นะคะ จะออกเสียงเป็น stopped ไม่ออกเสียงเป็น stop it นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีรอบหน้ามาสอนการออกเสียงเพิ่ม จะออกเสียงเป็น stopped นะคะ เป็นผึถึนะคะ แล้วก็คำที่สองคำว่า drop นะคะ drop drop มี o เป็นสระหนึ่งตัว แล้วก็มี p เป็นตัวสะกดหนึ่งตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็เติมตัว p ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วเติม ed อ่ะ ไม่อ่านเป็น drop it เช่นเดียวกันนะคะจะออกเสียงเป็น dropped เป็น drop ถึนะคะ แต่ว่าจะมียกเว้นอยู่นะคะ ที่ไม่ต้องในเมื่อถ้าเกิดแบบว่ามีหนึ่งสระหนึ่งตัวสะกด แต่ว่าไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำจะมีตัว W กับตัว X นะคะ ที่ไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำอย่างเช่นคำว่า snow คือ O W เหมือนจะออกเสียงเป็นกึ่งกึ่งสระด้วยนะคะคำนี้ก็เลยไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำนะคะ เติม e เลยเป็น snow กับ fix อ่ะตัว x นะคะ มันจะเป็นเหมือนกึ่งสองเสียงเป็นกระเสอะนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำนะคะ ให้เติม ed ได้เลยเป็น fixed ข้อ 2 ค่ะ กริยาที่มี 1 พยางค์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าในคำนั้นมี 2 สระหรือมี 2 ตัวสะกดอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ 2 สระหรือ 2 ตัวสะกดนะคะ ให้เติม ed ไปเลย ไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำนะคะ อย่างเช่นคำว่า talk T A L K อ่ะ อันนี้จะมี LK เป็นตัวสะกด 2 ตัวแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำนะคะ ให้เติม ed ไปเลยออกเสียงเป็น talked นะคะ เรียกคำว่า watch มีตัวสะกด T C H แล้วนะคะ 3 ตัว ไม่ต้องเติมตัวสะกดซ้ำนะคะ เติม ed ได้เลยเป็น watched ข้อที่ 3 ค่ะกริยาที่ลงท้ายด้วย e ก็คือมีตัว e อยู่แล้วนะคะ ให้เติม d เข้าไปได้เลย ไม่ต้องเติม e ซ้ำเข้าไปนะคะ อย่างเช่นคำว่า dance อ่ะมีตัว e อยู่แล้วนะคะ เติม d เลยเป็น danced ข้อ 4 ค่ะ กริยาที่ลงท้ายด้วย y ค่ะ ก่อนจะเติมนะคะ ให้เราดูอักษรหน้าตัว y ก่อนค่ะ หน้า y ถ้าหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่สระ ไม่ใช่ a e i o u นะคะ ให้เราเปลี่ยนตัว y เป็นตัว i ค่ะ แล้วเติม ed เช่นคำว่า study s t u d y หน้าตัว y นะคะ คือตัว d ซึ่งไม่ใช่สระเป็นพยัญชนะนะคะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เข้าไปออกเสียงเป็น studied หรือคำที่ 2คำว่า cry ค่ะ cry หน้า y เป็นตัว r ซึ่งเป็นพยัญชนะนะคะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed ค่ะ เป็น cried แบบที่ 2 ค่ะ ถ้าเกิดหน้า y เป็นสระนะคะ คือเป็น a e i o u ให้เติม ed ได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า play p l a y ค่ะ หน้า y เป็นตัว a นะคะ เป็นสระเราเติม ed ไปเลยค่ะ หรือคำว่า stay ค่ะ s t a y หน้า y เป็นตัว a นะคะ เป็นสระเราเติม ed เลยเป็น stayed 5 กริยาทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในกฎพวกนี้นะคะ สามารถเติม ed ได้เลย ยกเว้นคำที่เปลี่ยนรูปหรือคงรูปนะคะ อย่างเช่นคำว่า visit ก็เติม ed ได้เลยเป็น visited แล้วก็ให้ระวังนิดนึง ถ้าเกิดคำไหนที่มี 2 พยางค์นะคะ โดยส่วนมากแล้วคำที่มี 2 พยางค์จะเน้นเสียงที่พยางค์แรกอยู่แล้ว แต่จะมีบางคำที่เน้นเสียงที่พยางค์ที่ 2 อันนี้อาจจะต้องลองเช็คจาก dictionary ถ้าเกิดเน้นเสียงที่พยางค์ที่ 2 เราจะต้องเติมตัวสะกดซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งตัวก่อนแล้วค่อยเติม ed นะคะ อย่างเช่นคำนี้ค่ะ permit มันจะไม่เน้นเสียงที่ permit เสียงเป็น permit จะเน้นเสียงที่พยางค์ที่ 2 เพราะฉะนั้นต้องเติมตัวสะกดเข้าไปให้ด้วยก่อนอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ed นะคะอ่ะตรงนี้เป็นหลักการเติม ed เดี๋ยวต่อไปไปดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ